สวัสดีครับพบกับแอดมินทานะครับผมกับแนวทางหวยลาวรวมวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนะครับมาทุกวันนะสำหรับหวยลาวรวม เด่นนะครับวันนี้ 57 ครับมากับ 2 3 4 8 5 มา 57 นะครับ 52 นะครับ 53 54 ครับ 58 7 มา 72 ครับ 73 นะครับ 74 แล้วก็ 78 หลักร้อย9ครับผม 957 นะครับ 952 953 954 958 972 นะครับ 973 974 978 เน้นนะครับไป 57 ครับ 52 แล้วก็ 72 3 ตัวชุดเน้นนะครับ 957 ครับ 952 972 สำหรับแนวทางหวยลาวรวมนะครับวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคมนะครับ ขอให้โชคดี 3 ตัวตรงครับ